สวัสดีครับ ผม Nuttakit Luengwitayakorn นะครับ ผมก็เป็นพนักงานออฟฟิศแต่ว่าทุกเช้าก่อนจะไปทำงานเนี่ย ผมก็ต้องไปออกกำลังกาย การออกกำลังกายของผมเนี่ยจะเป็นในลักษณะที่เรียกว่าเป็น weight training มันเป็นการออกกำลังที่ผมออกมาแล้ว แปด ปีเนาะด้วยความที่บางครั้งเนี่ยเราก็ออกออกหยุดหยุดอาจจะมีแบบว่ากล้ามเนื้ออาจจะไม่ได้วอร์มมากพออะไรเงี้ยมันก็จะเกิดปัญหาการอักเสบบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องต้องมาใช้บริการที่นี่ครับผม ผมก็ออกกำลังกาย CrossFit นะอาจจะไม่ได้ cool down ที่ดีพอเนอะทำให้พอเราไม่ได้ cool down ใช่ไหมก็คือทำงานปุ๊บเนี่ยเราเริ่มละเราเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยหลังงอไม่ได้ กลายเป็นว่าเวลาเราจะเดินอะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องทำตัวตรงตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับรีบโทรจองเลยตอนเย็นขอ therapist หน่อยนะก็เลยมีการใช้อุลตราซาวด์ใช้อะไรเพื่อเป็นการกระตุ้นให้อาการบาดเจ็บคือมันมันหายมันหายจากอาการทรมานนั้นได้ เร็วมากครับ ที่ประทับใจคือทำให้ผมรู้สึกว่ามันทำให้ช่วยให้การ training ของ weight training ของผมอะสามารถไปต่อได้เรื่อยๆ แล้วก็เราก็ไปทำงานที่ออฟฟิศได้ แล้วก็ออกกำลังกายได้ทุกอย่างปกติมีชีวิตที่เป็นทำอะไรได้อย่างที่ต้องการนะครับ อย่างหนึ่งคือที่นี่เนาะไม่ได้เน้นที่รักษาโดยการจ่ายยา แต่ที่ผมชอบคือการฝังเข็มที่เนี่ยมันมันช่วยได้เลยนะ ผมเป็นออฟฟิศซินโดรมเล็กๆ คือผมนั่งหน้าคอมพิวเตอร์ทั้งวันเนอะมันเกิดอาการ ล้าแล้วก็เจ็บการฝังเข็มเนี่ยเป็นตัวกำจัด ความเจ็บปวดที่มาจากการเกิดของปมกล้ามเนื้อได้ดีมากๆเลยนะครับ ผมเลยคิดว่าตรงนี้แหละคิดว่าจะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจากการเราใช้ชีวิตประจำวันอะตรงนี้มันช่วยได้เนอะนั่นแหละครับสิ่งที่ผมประทับใจจากที่นี่ครับ